Kawasaki Ninja ZX-10R สองพันยี่สิบหก ปรับโฉมใหม่ เน้นแอโรไดนามิกและปีกเพิ่มเติม Kawasaki ได้เปิดตัว Ninja ZX-10R รุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับการปรับปรุงทั้งด้านสไตล์และเทคโนโลยีทำให้รถนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการขับขี่แอโรไดนามิกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและสนุกสนานยิ่งขึ้น ดีไซน์และปรับปรุง โมเดลใหม่นี้ได้รับการออกแบบเพื่อเน้นแอโรไดนามิกเป็นหลัก ด้านหน้าของตัวรถได้รับการปรับปรุงโดยเพิ่มปีกหรือวิงเล็ตที่ช่วยเพิ่มแรงกดที่ด้านหน้าเมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูงมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณสมบัติแอโรไดนามิกของตัวรถเป็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ยังมีการปรับปรุงด้านดีไซน์อื่นๆ ด้วยเช่นปรับแฟริงด้านหน้าเพื่อให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระทัดรัดมากขึ้น และปรับตำแหน่ง ram air เพื่อตรงตามหลักแอโรไดนามิก เครื่องยนต์และขุมพลัง เครื่องยนต์ของ Ninja ZX-10R สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่อง สี่ สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ มีขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี สี่ วาล์วต่อสูบ ซึ่งสามารถสร้างแรงม้าสูงสุดมาที่แรงม้าที่รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดมาที่นิวตันเมตรรอบต่อนาทีตัวเลขนี้ได้รับการตรวจสอบและผ่านมาตรฐานยูโร ห้า ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน ในช่วงล่างของตัวรถได้รับการปรับแต่งมิติต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับการปรับปรุงด้านดีไซน์ทำให้ตัวรถมีปีกเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการยึดเกาะที่ล้อหลัง ซึ่งช่วยให้ควบคุมตัวรถได้ดียิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนยังเป็นของโชวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งปรับจูนมาเพื่อเน้นขับขี่ในสนามเป็นหลักเช่นเดิมด้านหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับโช บี เอฟ เอฟ ที่ปรับแต่งได้ทั้ง preload rebound และ compression ส่วนด้านหลังจะเป็นโช บี เอฟ Light ที่มีความสามารถในการปรับแต่งเหมือนกัน ระบบเบรกด้านหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรก Brembo เอ็ม ห้าสิบ Radial Mount สี่ ลูกสูบคู่กับปั๊มบนแบบ radial เช่นกันด้านหลังใช้ดิสเบรกเดี่ยวขนาดมิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกส่วนล้อยังเป็นล้ออลูมิเนียมรัดด้วยยางขนาดหน้าหลังตามลำดับ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ เทคโนโลยีที่ใช้ใน Ninja ZX-10R สองพันยี่สิบหก มีความสำคัญมากต่อการขับขี่แอโรไดนามิกจุดเด่นหลักๆ คือระบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนที่เป็นหัวใจในการป้อนข้อมูลสถานะต่างๆของตัวรถ เพื่อช่วยให้ระบบอื่นๆทำงานได้ดีและแม่นยำมากขึ้น ยังมีระบบ Kawasaki Cornering Management Function หรือระบบควบคุมจัดการตัวรถในการเข้าโค้ง ซึ่งประกอบไปด้วยระบบย่อยต่างๆ เช่น Traction Control แบบสปอร์ต ระบบควบคุมการสไลด์ ระบบเบรกอัจฉริยะ และระบบควบคุม Engine Brake นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัว ระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทาง ระบบคันเร่งไฟฟ้า ระบบ Cruise Control โหมดควบคุมกำลังเครื่องยนต์และโหมดการขับขี่ ฟีเจอร์โดดเด่นอื่น ๆ คือหน้าจอสีขนาด ห้า นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อใช้งานระบบสั่งการด้วยเสียง หรือระบบนำทางแบบ Turn by Turn การจำหน่ายและราคา โมเดลใหม่นี้จะมีการจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นย่อย คือ ZX-10R และ ZX-10R ZX-10R มีสีเขียวมะนาว Lime Green และสีเทา Metallic Matte Graphene Grey Metallic Spark Black Lime Green ZX-10R ตัวท็อปมีสีเขียว Lime Green ที่มีการอัปเกรดไปอีกระดับด้วยก้านสูบและลูกสูบจากแพงคและสายเบรกหน้าแบบถัก ส่วนราคายังไม่เปิดเผย แต่คาดว่าจะมีราคาแพงขึ้นเพราะวิงเล็ตที่เพิ่มเข้ามา คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าเทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่นี้จะช่วยให้การขับขี่แอโรไดนามิกเป็นไปได้อย่างไร คุณคิดว่าการปรับปรุงใดเป็นประสิทธิภาพที่สุด คุณคิดว่า Kawasaki Ninja ZX-10R สองพันยี่สิบหก จะเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แอโรไดนามิกหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับรุ่นใหม่นี้